สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกขอขอบคุณพระองค์ สำหรับวันนี้สำหรับการเจรจาภาระหนี้สินกับเจ้าหนี้ของลูกรายใหญ่ ที่เป็นหนี้เขาอยู่จำนวนเงิน 70,000 บาท ที่ปกติลูกจะต้องส่งเขาในแต่ละวันแต่ละเดือน วีคหนึ่งก็จะส่งเขาวันวีคละ 3,500 เดือนหนึ่งก็ต้องส่งประมาณ 7,000 แต่ ส่งมาเป็นเวลา 16 เดือน 15 หรือ 16 เดือนได้แล้วอะเดือนละ 7,000 แต่ว่าต้นเราไม่ยุบสักทีส่งแต่ดอกให้เขา จนบางที มันแบบ ว่านึกอยู่ยังไงก็ไม่รู้ จนแบบว่าทำให้ครอบครัวตัวเองไม่มีความสุขถึงกลับมา เงินออกมาใช้เขาหมดจนครอบครัวไม่มี แบบว่า ไม่มีจะกินพูดง่ายๆเหลือเงินติดตัวแค่ไม่กี่สิบบาท ก็ต้องไปหารับจ้างแบบคนจ้างไปซื้อของมั่งรับส่งคนมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอได้ค่าแรงนิดหน่อย แต่ว่า วีคนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมาก แปลกแปลกแบบประหลาดมากก็คือแบบว่า ปกติเนี่ยเงินออกมาเราจะกำเงินไปใช่ไหมกำเงินไปให้เจ้าหนี้ ค่าดอกเบี้ยอะไรเขาอย่างเงี้ย แต่มาวีคเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ พอเราดูเงินแล้วจะแบ่งให้เจ้าหนี้สองคนมันก็ไม่พอให้ใครคนใดคนหนึ่ง ก็อยู่ๆมันก็นึกขึ้นมาในใจแบบว่า เอาเก็บไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งให้เขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูวิธีของพ่อดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือนแบบพ่อมาบอกเราบอกว่าลองให้เราเจรจากับเขาก่อนไหม ว่าเราจะขอหยุดส่งดอกแล้วแล้วเราก็จะขอส่งเป็นต้นแทน แต่นี้ก็เลยแบบว่าอธิษฐานกับพ่อว่าขอให้ลูกเจรจาให้สำเร็จ พี่น้องบ้านคานาอันทุกคนก็อธิษฐานเผื่อเราด้วย แล้วก็ ตอนออกไปเราก็อธิษฐานบอกพ่อว่าพ่อเปิดหนทางเปิดหูตาใจฝ่ายจิตวิญญาณ ให้กับเจ้าหนี้ของลูกที่ลูกจะไปเจรจากับเขาวันนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า มันสุดหนทางของลูกแล้วจริงๆ ก็เลยแบบว่าชวนลูกสาวพอดีลูกสาวหยุดงานก็เลยชวนลูกสาวไปเจรจากับเจ้าหนี้คนเนี้ย แต่ผลปรากฏว่าสิ่งที่เรากลัวหวาดกลัวมาตลอดเวลาว่า กลัวเขาจะว่าเราด่าเราอะไรเราประมาณหลายๆอย่างที่เรากลัวขึ้นมา แต่กลับกลายเป็นว่าพอเขาเจ้าหนี้เห็นหน้าเราเขาพูดจาดีกับเราเขาบอก โอเคเราจะให้เขาเดือนละเท่าไหร่ ไหวได้ที่เดือนละเท่าไหร่ เราก็เลยว่าตกลงกันว่าขอเป็นเดือนละ5,000จากเดือนละ7,000ก็เหลือ5,000 5,000แล้วก็เท่ากับลดมา2,000เดือนลดมาเดือนละ2,000แต่ต้นตรงเนี้ยได้ลดต้นและแถมดอกตรงเนี้ยมันก็จะหายไปด้วยก็คือโอเคขึ้น ก็เลยแบบทำให้เราแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอก นั่งคิดนอนคิดมาตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะหมดหนี้ก้อนนี้เมื่อไหร่จะหมดหนี้หลายๆทาง หมดหนี้ไปทีละคนละคนเลยประมาณนี้ก็คือสงสารลูกด้วยเวลาเขาไปทำงานหรืออะไรประมาณเนี้ยก็คือเขาบ่นแบบว่า รู้อะว่าเขาเหนื่อย เขาเป็นคนหาเงินอยู่คนเดียว เราก็เข้าใจเขาว่าเขาเหนื่อย ก็เลยแบบว่าตัดสินใจก็เลยไปพูดไปขอแบบ ขอให้เขาเห็นใจให้เขาเมตตาสงสารเรานะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ดีดีมาก เขาก็ไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าเขาก็พูดจาดีๆกับเราสองคนแม่ลูก แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือ เขาโอเค อ่ะ ส่งเป็นต้นไปเลยไม่ต้องส่งดอก มันก็จะได้หมดต้นไป ก็จะทนสู้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คือขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเขาเจ้าหนี้ของเรา ให้เขาเมตตา ให้เขาสงสารครอบครัวเราที่เราไม่ได้หนีไม่ได้โกง แล้วก็เจรจากับเขาเป็นผลสำเร็จเกี่ยวกับภาระหนี้สินก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็คือแบบทำให้เราแบบโล่งไปมากก็คือขอบคุณพระเจ้า ถ้าไม่ได้พระเจ้าทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่กับเราทุกวันนี้ ป่านนี้ก็คงจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป ก็คิดว่าตอนแรกคิด ในใจคิดอยู่ว่าอยากจะหนี หนีแล้วไปเริ่มต้นใหม่สักพักหนึ่งแล้วก็จะหาเงินทยอยส่งมาใช้หนี้เขา แต่ความคิดอยู่ๆมันก็บอกว่า เหมือนแบบว่าอะไรมาดลใจว่าเราอะ มาแบบว่าไม่ต้องไปไหนนะลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพ่อช่วยเหลือเอง อย่าหวาดอย่าขาดกลัว ให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ แล้วพระองค์จะฟังเรา และพระองค์จะประทาน คำประทานพรให้กับเราเอง ในสิ่งที่พ่อเห็นสมควร และทุกวันนี้ก็ได้รับ และวันนี้ก็ได้รับแล้วจริงๆ ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน